สวัสดีนะครับในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการ read write Excel file กันนะครับสำหรับในการ read write Excel file นั้นเนี่ยเราจะใช้แพ็กเกจตัวหนึ่งชื่อว่า Bumblebee นะครับ Bumblebee เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจที่ใช้ในการจัดการกับ ตัว Excel file โดยตรง ซึ่งสะดวกขึ้นพอสมควรนะครับ ถ้าผมให้ดูแพ็กเกจที่ผมใช้ นะครับคือตัวนี้นะครับ Bumblebee นะครับโอเค เอาละ <coughs> เริ่มต้นเลยเราจะทำกรณีคล้ายๆคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือโดยสมมุติว่าเราจะอ่านข้อมูลของตำแหน่งของเข็มมา แต่คราวนี้ตำแหน่งของเข็มนั้นมันเก็บอยู่ใน Excel file นะครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะอ่าน Excel นะครับ ใน node ของ Bumblebee เนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า read Excel เลยนะครับ ตรงๆเลยนะฮะ ทีนี้มาดูว่าใน read Excel เขาต้องการอะไรบ้าง ผมจะเปลี่ยนเป็น manual ก่อนแล้ว นะครับ เริ่มต้นมีfile path นะครับ ก็คือ Excel file ตัวไหนที่เราจะอ่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ เอา file path มาต่อนะครับ file path นะครับ file path ในที่นี้ผมจะ browse แล้วผมจะใช้ Excel นะครับ ในที่นี้ผมมี pile location อยู่ใน Excel นี้หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่คือไฟล์นี้นะครับ หน้าตาง่ายๆอย่างนี้ คือผมมี xy นะครับ อยู่ที่ row 1 แล้วก็บอกมีค่าตามนี้ นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลนี้เข้ามานะครับ เราก็เลือกอันนี้ไปนะครับ Open มาแล้วก็เข้ามาที่file path นะครับ file path ไปต่อที่นี่ ขั้นตอนถัดไปคือมีตัวที่ชื่อว่า run it นะครับ run it ในที่นี้เป็น boolean นะครับ ใช้สำหรับคล้ายๆ กรณีที่เป็น toggle นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ตัว default เนี่ยพอมันเป็น true มันถึงจะทำงาน พอเป็น false มันจะล้าง data ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเพราะว่าเวลาเราสวิตช์ไปไปกลับมา เราต้องเปลี่ยน true false สลับไปสลับมา ถัดมาคือ sheet name นะครับ ในที่ที่เป็นข้อมูลผมเนี่ยอยู่ใน sheet 1นะครับ ผมก็จะใส่ชื่อ sheet 1นะครับ เอาไปต่อที่ sheet name ในกรณีของ วิธีการอ่าน Excel เนี่ย ถ้าเราไม่ควบคุมอะไรเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อมูลอยู่ข้างล่าง นะครับตอนนี้มันจะ read เข้าไปเฉยๆเลยนะครับ โดย default ก็คือ read ตั้งแต่ A1 จาก Excel file นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น true ก่อนนะ แล้วก็ run นะครับ พอ run เสร็จผลที่ได้นะครับ ผลที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น list ผมจะลองเอา watch node มาต่อ เราตัวนี้เข้าไปต่อนะครับ รันอีกรอบหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันดึงเข้ามาเป็นข้อมูลเรียงมาตามนี้นะครับ โดยที่มันอ่านทีละ row ทีละ row ทีละ row เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราจะดึง row x y ออก เพราะ x y เนี่ยมันเป็น header เราไม่ได้ใช้ในการที่เราจะเอาไป หาวางตำแหน่งของเข็มนะครับ เราจะตัดอันนี้ออกนะครับแล้วตัดออกก็จะมี list ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า rest of item นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลามันดึงเข้ามาเสร็จเนี่ยนะครับ มันจะดึงเอา list แรกออก ผมจะลองรันดูอีกที นะครับ สังเกตดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ list ที่ผมได้เนี่ยไม่มี x กับ y แล้ว เพราะมันเอาตัวแรกออก นะครับ เหมือนเดิมในกรณีที่เราอ่าน text file ถ้าเราพอจำได้ list ที่เราเข้ามาเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าที่ level 2 ที่ level 2เนี่ยนะครับเดี๋ยวผม mark ไว้นิดนึง ที่ level 2เนี่ยนะฮะถ้าเราสังเกตดูที่ level 2 item แรกของ level 2เนี่ยจะเป็น x item ที่ 2 ของ level 2 จะเป็น y เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย ตัว level มาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะ เอา watch node นี่ ออกไปก่อนแล้วกัน นะครับ ถัดมา <coughs> ผมก็แยกข้อมูลใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ get item at index นี่แหละ เอา list ใส่เข้าไปนะครับ index ในที่นี้ผมต้องการที่ level ใช่ไหมครับ use level ให้แน่ใจว่าเป็น level 2 นะครับ แล้วผมใส่ index 0 ลงไป พอ index 0 ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมลองรันดูจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลที่ได้ผมได้ x อะนะครับทำนองเดียวกันผม copy ตรงนี้มานะครับ แล้วผมก็ใส่เป็น item index เป็น 1 แล้วตัวนี้ไปต่อนะครับ list ตัวเดิมนะฮะ งั้นพอลองรันดู ผมจะได้ x ที่นี่ ได้ y ที่นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็สร้าง point แล้ว ตอนนี้จะเหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ผมสร้าง point เลยนะครับ point by location นะครับ point by coordinate ขออภัย แล้วเราก็เอาตัวนี้มาต่อ ตัวนี้มาต่อนะครับ ทีนี้จะวางที่ไหน อันนี้เหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนจะเหมือนตอนที่ทำ text file เมื่อกี้นี้คือผมมี level ใช่ไหมครับ level ที่จะใช้ในที่นี้ผมต้องการเอาไปอยู่ที่ level footing นะครับ ค่า z เราจะเป็น0ของ level footing ใช่ไหมครับ เราก็เอา0ใส่เข้าไปที่นี่ เพื่อจะใส่นิด z นะครับ โอเค ได้เรียบร้อย พอได้ค่าตรงนี้เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมนะครับ family instance dot นะครับ point by point นะครับ and level นะครับ เราต้องการ 2 อัน เหมือนเดิมนะครับ point มาใส่ตรงนี้ level ไปใส่ตรงนี้นะครับ family มาจากไหนนะครับ เหมือนเดิมเอา family type มา ในที่นี้ผมต้องการเข็มใช่ไหมครับ โอเค pile เดิมนะครับ เราตัวนี้ไปต่อที่ family type ตอนนี้ถ้าผมรันปุ๊บเนี่ย มันก็จะใส่พายที่นี่เลยนะครับ ผมจะลองรันดูนะครับ เสร็จแล้วลองสังเกตดูนะฮะ ตรงนี้คือพายเห็นไหมฮะ อันนี้ก็มาจากไฟล์ Excel นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้จะลองดูอีกอันว่า node นี้มันมีความน่าสนใจตรงนี้นะครับ node ของ read Excel จะสังเกตเห็นว่ามันสามารถที่จะอ่านตำแหน่ง เช่น ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับชีตเนี่ยเราระบุเป็นชีตหนึ่งส่วน origin เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า origin ที่เข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนนะครับ origin ในที่นี้คือเซลล์แรกที่มันจะอ่านนะครับ ผมจะลองดูอย่างนี้ ไฟล์ที่ผมทำเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่ผมทำ Excel เนี่ยนะครับผมมีอีกชีตหนึ่งคือชีต2แต่คราวนี้ผมเอา Data ไม่อยู่ที่ A1 เห็นไหมฮะ ผมไปอยู่ที่ ตอนนี้ Data ผมอยู่ที่ B6 นะครับ B6 แต่ถ้าผมจะใช้สคริปต์ตัวเดิม สคริปต์ตัวเดิมเนี่ย ผมอ่านตั้งแต่ B5 แล้วผมต้องดึงตัวแรกออกถูกไหมครับ ก็สมมติเอา B5 แล้วกันครับ B5 ไปถึงไหน ไปถึงนี่ครับ C13 ผมต้องการข้อมูลแค่นี้เองนะครับ B5 ถึง C13 เราก็เอาตัวนี้มาใส่ที่นี่ครับ ลองดูใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นชีต2นะครับ แล้วก็ origin ของผมคือ B5 นะครับ ผมเอา B5 มาใส่ที่นี่ แล้วก็ไปถึง C13 นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาอันนี้ไปต่อที่ origin B5 ไปต่อที่ origin C13 ไปต่อที่ extend อันนี้ก็คือหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านข้อมูลที่ตำแหน่ง A1 เสมอไปแล้วก็ชีต1เสมอไปนะครับ ผมจะลองรันดูนะครับ สังเกตดู รันนะครับ มันก็จะไปสร้าง วางตัว เข็มให้นะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ผมจะเปลี่ยน Data ให้ดูเพื่อจะย้ายให้ตำแหน่งมันขยับไปจากเดิมนิดหน่อย เพื่อให้เห็นไอเดียนะครับ ผมจะลองดูนิดนึงสมมติอย่างนี้ ผมจะย้ายแถวๆนี้แล้วกัน โอเค ผมจะย้ายที่ Excel นิดนึงนะครับ ผมเปิด Excel มา ชีตตัวนี้นะครับ ผมจะย้ายตัว อันสุดท้ายนี่แล้วกันนะครับ สมมติอยู่ที่ 8,000 ผมเปลี่ยนเป็นอยู่ที่ 10 เมตรแล้วกัน ผมเปลี่ยนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เซฟ Excel ตัวนี้ไว้ เพื่อให้เห็นว่าเวลามันอ่านใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ผมจะรันดูอีกทีนะครับ รัน เสร็จแล้วกลับมาดูที่นี่จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนนะฮะตำแหน่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราอ่าน Data ใหม่ นะครับ อันนี้คือการ read ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราจะ write มันกลับล่ะนะครับ ก็คล้ายๆกัน เราจะ write มันกลับนะครับ ในที่นี้ผมจะหยุดอันนี้ไว้ก่อน โดยการ ถอดไฟล์ path นี้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว read มันทำงาน แล้วผมจะเขียนนี้ใหม่ แน่นอนพวกเราคงพอเดาได้ มันก็คงต้อง write Excel ถูกไหมครับ มันมี read ตอนนี้มี write Excel นะครับ write Excel โอเค แค่นี้นะครับ ทีนี้ write Excel ต้องการอะไรบ้าง ต้องการไฟล์ path run it เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ผมจะ copy มาแล้วกัน ผมเอาตัวนี้กับตัวนี้นะครับ copy มา เอาไฟล์ path ไปต่อที่นี่นะครับ run it ก็เอาตัวนี้ไปใส่ตั้งเป็น false ไว้ก่อน นะครับ By column จะเป็น true กับ false เหมือนกันนะครับ หมายความว่า ถ้าเรา อ่านข้อมูลส่งเข้ามาเป็นคอลัมน์หรือเป็นไปตาม row นะครับ เราก็จะตั้ง boolean อีกตัว ในที่ที่ผมต้องการข้อมูลเป็น row นะครับ เราก็เอาต่อที่ by column แล้วผมตั้งเป็น false เพื่อให้มันอ่านเป็น row ไม่ใช่อ่านเป็นคอลัมน์นะครับ อีกอันเขาเรียกว่า bb data นะครับ bb data ก็ bubble bee data นั่นแหละนะครับ ทีนี้ data ตรงนี้ต้องการอะไรนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูนิดหน่อยนะครับ ผมต้องมี โหนดที่ชื่อว่า bb data bb data นะครับ bumblebee data เพื่อจะเอาตัวนี้ไปต่อแต่นี้ตรงนี้ต้องการอะไร ต้องการว่าเรา write ไปที่ชีตไหน แล้วก็ตำแหน่งไหน นะครับ แล้วก็ตัว Data นะครับ แน่นอนเราต้องมีชีตกับ origin ใช่ไหมครับ สมมุติว่า โอเค ผมจะลองใส่ code block เข้าไป sheet name ผมตั้งชื่อว่า sheet 1 สมมุตินะครับ ต่อเข้าไปที่นี่นะฮะ ถัดมาผมจะใส่ว่า origin เป็น A1 แล้วก็จับไปต่อที่นี่นะครับ ไฟล์ในที่นี้นะครับ ต้องเป็นไฟล์ Excel อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะ browse ไฟล์ ผมจะใช้ไฟล์อีกไฟล์ เช่นอันนี้ pie location output นะครับ ผม open มาในขณะที่เราทำงานตรงนี้อย่าลืมว่า Excel ของไฟล์นี้ที่เราจะ write ต้องไม่เปิดอยู่นะครับ ไม่งั้นมัน write ไม่ได้นะครับ ต้องปิดมันไป ถัดมา data คืออะไร data คือ family type นี่จะซ้ำเดิมแล้วนะครับ พวกเราคงเริ่มชินละครับ m pi นะครับตัวเดิมนี่แหละ ถัดมาก็ไปดึง Data มันออกถูกไหมครับ ก็คือ all element ใช่ไหมครับ of family type นะครับตัวนี้ไม่ต่อ ถัดมาผมก็ต้องการได้ element ทั้งหมดมา ผมก็ต้องหาค่า x กับ y ถูกไหมครับ family นะครับ instance location นี่มาต่อนะครับ โอเค ผมจะต้องขยับหลบไปนิดนึง ถัดมาเราก็ต้องการตำแหน่ง x กับ y ถูกไหมครับ เราก็ใช้ .x นะครับ มาหาตำแหน่งในแกน x แล้วก็ .y นะครับ โอเค นี่ถ้าเราอยากได้ z ด้วยก็ได้นะครับ เราก็ .z มาอีกตัว ตัวนี้ผมจะใช้แค่ 2 ตัวก่อน โอเค ตรงนี้ผมจะ write ตรงนี้ผมจะดึงอันนี้ออกก่อนเพื่อไม่ให้มันทำงานนะครับ แล้วก็ผมจะลองรันดูก่อนว่าผมได้ข้อมูลไหม นี้ผมจะมี x มี y x ตัวนี้นะครับ y ตัวนี้ได้แล้ว พอเราได้ x กับ y นะครับ เราก็มาทำเป็น list แน่นอนก็ list.create นะครับ เดิมนะฮะ เราก็ใช้ 2 ตัวก็คือเอา item 1 กับ item 2 มา เพราะฉะนั้นเวลาเรารัน ผมจะได้ list เห็นไหมฮะ ได้ list ของ x และ y นะครับ นี้ Data ที่มันได้อะถ้าเราส่งไป Excel เลยตอนนี้มันจะเป็น row นะครับ แต่นี้เราต้องการกลับข้างกัน เราก็จะให้มันหมุนอีกด้าน เราก็ใช้ transpose นะครับ Transpose เอา list นี้ใส่เข้าไป ผมจะลองรันให้ดูก่อนเพื่อความเข้าใจ จะเห็นว่ามันเรียงแบบนี้ ถ้าเรียงแบบนี้เวลาส่งเข้าไปใน Excel เนี่ย มันก็จะ list แรก list number 0เนี่ยก็อยู่ที่ row นะครับ row นี้ก็จะเรียงไป 2 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่ถ้าดู list เนี่ย มันส่งไปเฉยๆเป็น data เราอาจจะส่ง label เข้าไปว่าเราคอลัมน์แรกเป็น x คอลัมน์ที่ 2 เป็น y เราทำยังไง ผมก็จะเพิ่มหัวข้อมูลเข้าไปหน่อยนะครับ มันก็จะมี add item to front นะครับ list คือ list ตัวนี้ item ที่ผมใส่เข้าไปคือผมต้องการเอา x กับ y ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างข้อมูลของ x กับ y ในที่นี้ผมก็ใส่ code block ไปอันนึงนะครับ แล้วผมก็บอกอันนี้ x อีกอันคือ y แล้วกัน เพื่อไปใส่หัวของชีตนะครับอันนี้แปะเข้าไปแล้วเราก็ใช้ list create มาต่อใช่ไหมครับ list dot create คล้ายๆกันนะครับสอง item อันนี้ไปต่อนี่ อันนี้ไปต่อนี่ แล้วจับนี้ไปต่อนะครับ เพราะนั้นหมายความว่าตอนนี้ถ้าผมรัน มันจะได้ list ซึ่งมีตัว x y อยู่ที่หัวคอลัมน์ data เสร็จแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูย้อนกลับไปที่เราต้องการ write ไปที่ Excel นะครับ เราได้ข้อมูลของ Data ตรงนี้นะครับ เราจะต้องเอาตัวนี้ไปใส่ สังเกตดูนะผมพยายามจะเลื่อนนิดโอเค ตอนนี้ bb data เนี่ยยังไม่มีตัว data ผมก็เอาตัวนี้ไปต่อนะครับ ถัดมาตัวไฟล์นี้ที่เราเคยทำไว้เดิมที่เรา browse เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปต่อที่ไฟล์ path แค่นี้เองครับ ตอนนี้ก็หมายความว่าเราดึง Data มาเป็น list แล้วก็ไปเข้าตัว bb data เพื่อทำให้มันเป็นรูปของข้อมูลที่จะส่ง Excel นะครับ แล้วก็ browse ไฟล์ที่เราจะ write แล้วก็ใส่เข้าไปตรงตามนี้นะครับ ทีนี้เวลาผมรันผมควรจะได้ไฟล์ตัว py location output ตัวนี้นะครับออกไป โดยที่ by column ตรงนี้ by column ตัวนี้เป็น false ถูกแล้วอ้อผมลืมไปนะครับ ผมไม่ได้ตั้ง boolean ต้องเป็น true ครับ ไม่งั้นมันไม่รัน โทษทีนะครับ เอาละรันนะฮะ มันก็จะไป write ไฟล์ของ Excel นะครับ เพราะฉะนั้นเราผมเปิดดูใหม่ไฟล์นี้นะครับเราคลิกมา เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็คือข้อมูลที่ write กลับเข้ามาจำได้ไหมฮะ อันนี้ถ้าเราพอจำได้เราแก้ coordinate ตัวสุดท้าย เป็น 10 เมตรใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะไปอยู่ที่นี่แหละ เพราะเราสามารถจะดึง Data อะไรก็ได้นะครับ ที่เราแกะออกมาหรือดึงออกมาจาก Revit file นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไป โดยใช้ node ของ Bumblebee นี่แหละนะครับ โอเค พวกเราก็คงพอเห็น ไอเดียในการจัดการกับ Revit ด้วย Dynamo นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คลิป ตอนสุดท้ายของตัว Dynamo Basic นะครับ หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราในการ เริ่มต้นเข้าสู่โลกของ Dynamo กัน นะครับ หลังจากนี้ไปก็คงเป็นทิปเทคนิคที่เราจะสอดแทรก หรือเป็นโจทย์ปัญหาต่างๆ ที่ผมจะทยอยมาลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ